คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนวันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์แรกที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของกิ่งทองกิ่งเพชรกิ่งทองกิ่งเพชรงวดประจำที่ 16 มิถุนายน 2566 กิ่งทองกิ่งเพชรให้เลข 8 เลข 0 เลข 2 เลข 3 เลข 6 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 8 4 8 7 8 9 ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 0 4 0 7 0 9 ถ้าเลข 2 มาจะมี 2 4 2 7 2 9 ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 3 4 3 7 3 9 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 6 4 6 7 6 9 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมากิ่งทองกิ่งเพชรให้ 72 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 272 ให้ 72 ออก 72 ถูกเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่าวันนี้กิ่งทองกิ่งเพชรจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับต่อเลขรวยโอเคงวดประจำที่ 16 มิถุนายน 2566 เลขรวยโอเคให้เลข 7 เลข 5 เลข 9 ชุด 2 ตัวให้ 87 85 89 47 45 49 07 05 09 37 35 39 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขรวยโอเคให้ 72 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 272 ให้ 72 ออก 72 ถูกเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เลขรวยโอเคยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อครับต่อได้อาจารย์ผู้เฒ่าท้าพิสูจน์งวดประจำที่ 16 มิถุนายน 2566 อาจารย์ผู้เฒ่าท้าพิสูจน์ให้เลข 1 เลข 2 เลข 9 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 10 13 15 18 ถ้าเลข 2 มาจะมี 20 23 25 28 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 90 96 95 98 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์ผู้เฒ่าท้าพิสูจน์ให้ 72 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 272 ให้ 72 ออก 72 ถูกเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้อาจารย์ผู้เฒ่าท้าพิสูจน์อยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับต่อได้อาจารย์สาทรัพย์งวดประจำที่ 16 มิถุนายน 2566 อาจารย์สาทรัพย์ให้เลข 5 กับเลข 9 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 52 57 58 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 93 94 96 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์สาทรัพย์ให้ 27 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 272 ให้ 27 ออก 72 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์สาทรัพย์อยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนครับตัวเลขเด็ด5เซียนงวดประจำที่ 16 มิถุนายน 2566 เลขเด็ด5เซียนให้เลข 8 เลข 7 เลข 6 เลข 2 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 80 89 84 85 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 70 79 74 75 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 60 69 64 65 ถ้าเลข 2 มาจะมี 20 29 24 25 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขเด็ด5เซียนให้ 09 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 09 ให้ 09 ออก 09 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เลขเด็ด5เซียนยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้าต่อเป๋าตุงงวดประจำที่ 16 มิถุนายน 2566 เป๋าตุงให้เลข 4 เลข 1 เลข 0 เลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 42 45 47 ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 12 15 17 ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 02 05 07 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 82 85 87 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเป๋าตุงให้เลข 2 กับเลข 7 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายชุดที่ 1 ออก 272 ให้เลข 2 กับเลข 7 เลข 2 เข้าหลักร้อยและหลักหน่วย เลข 7 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 3 ตัวท้ายชุดที่ 1 ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่างวดนี้เป๋าตุงจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาตอนครับต่อได้อาจารย์บัวขำงวดประจำที่ 16 มิถุนายน 2566 อาจารย์บัวขำให้เลข 4 เลข 1 เลข 9 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 42 45 47 ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 10 13 18 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 90 96 95 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์บัวขำให้เลข 2 กับเลข 7 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายชุดที่ 1 ออก 272 ให้เลข 2 กับเลข 7 เลข 7 เข้าหลัก 10 เลข 2 เข้าหลักร้อยและหลักหน่วยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายชุดที่ 1 ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่าวันนี้อาจารย์บัวขำยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนครับตัวเลขเพิ่มลาภงวดประจำที่ 16 มิถุนายน 2566 เลขเพิ่มลาภให้เลข 0 เลข 5 เลข 7 เลข 8 เลข 9 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 01 04 06 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 51 54 56 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 71 74 76 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 81 84 86 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 91 94 96 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขเพิ่มลาภให้เลข 2 เลข 7 เลข 9 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายชุดที่ 1 ออก 272 เลขท้าย 2 ตัวออก 09 ให้เลข 2 เลข 7 เลข 9 เลข 2 เข้าหลักร้อยและหลักหน่วย เลข 7 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 3 ตัวท้ายชุดที่ 1 เลข 9 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 2 ตัวส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่าคนนี้เลขเพิ่มลาภยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนครับต่อเปิดตลับเลขงวดประจำที่ 16 มิถุนายน 2566 เปิดตลับเลขให้เลข 8 เลข 7 เลข 4 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 83 89 87 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 70 75 74 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 41 43 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมา เปิดตลับเลขให้ เลข 0 กับเลข 2 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 3 ตัวท้ายชุดที่ 1 ออก 272 เลขท้าย 2 ตัวออก 09 ให้เลข 0 กับเลข 2 เลข 0 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวเลข 2 เข้าหลักร้อยและหลักหน่วยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายชุดที่ 1 ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่าคนนี้เปิดตลับเลขอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนครับต่อทีเด็ดจากริมโขงงวดประจำที่ 16 มิถุนายน 2566 ทีเด็ดจากริมโขงให้เลข 7 เลข 3 เลข 2 เลข 6 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 71 78 79 ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 31 38 39 ถ้าเลข 2 มาจะมี 21 28 29 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 61 68 69 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาทีเด็ดจากริมโขงให้เลข 0 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 09 ให้เลข 0 เลข 0 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่างวดนี้ทีเด็ดจากริมโขงยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนเข้าต่อ 3 ตัวเด่นงวดประจำที่ 16 มิถุนายน 2566 3 ตัวเด่นให้เลข 8 เลข 6 เลข 3 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 81 84 85 89 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 61 64 65 69 ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 31 34 35 39 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมา 3 ตัวเด่นให้เลข 9 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 09 ให้เลข 9 เลข 9 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 2 ตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่างวดนี้ 3 ตัวเด่นอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนครับตัวเลขรวยอินเตอร์งวดประจำที่ 16 มิถุนายน 2566 เลขรวยอินเตอร์ให้เลข 2 กับเลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 2 มาจะมี 24 29 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 83 86 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขรวยอินเตอร์ให้เลข 7 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายชุดที่ 1 ออก 272 ให้เลข 7 เลข 7 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 3 ตัวท้ายชุดที่ 1 ตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่างวดนี้เลขรวยอินเตอร์อยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนครับตัวเลขเด็ดออนไลน์งวดประจำที่ 16 มิถุนายน 2566 เลขเด็ดออนไลน์ให้เลข 6 กับเลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 61 68 36 26 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 75 79 47 07 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่าคนนี้เลขรวยอินเตอร์จะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับต่อแหวกฟ้าคว้ารวยงวดประจำที่ 16 มิถุนายน 2566 แหวกฟ้าคว้ารวยให้เลข 9 กับเลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 57 52 51 53 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 90 94 98 96 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้แหวกฟ้าคว้ารวยจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อทีเด็ดโป้ยเซียนตะเคียนทองงวดประจำที่ 16 มิถุนายน 2566 ทีเด็ดโป้ยเซียนตะเคียนทองให้เลข 6 กับเลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 63 65 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 78 79 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าก็เรามาตามกันว่างวดนี้ทีเด็ดโป้ยเซียนตะเคียนทองจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบ ลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้คู่เด่น 59 50 51 69 60 61 ชุดเด่น 469 769 สำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม และท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลง ท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลข ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ